สวัสดีค่ะ เซลล์ต้นอ้อโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อ้อจะพาลูกค้านะคะมาดูนะคะ อ่าทั้งสองเกรดรุ่นนะคะ คือ ตัวเนี้ยก็จะรอที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะมีตัว ATIV นะคะ แล้วก็ตัว Yaris Cross นะคะะเดี๋ยวอ้อพามาชมเลยนะคะว่าตัวทั้งสองเกรดรุ่นนะคะ ลูกค้าได้โปรแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แต่งเสร็จพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตัว ATIV นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะคะ ซึ่ง ATIV นะคะ ตัวพรีเมียมสีขาวมุกตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้รับโปรโมชั่นดอกเบี้ยศูนย์นะคะ นานสูงสุด หกสิบ งวดนะคะ คันนี้ลูกค้าได้รับดอกเบี้ยศูนย์จริง ๆนะคะ แล้วก็พร้อมยังมีในเรื่องของประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งให้ครบนะคะ อ่ะต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัว Yaris Cross นะคะ Yaris Cross นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดตัว เอช อี วี Premium เหมือนกันนะคะ สีขาวมุก ราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะลูกค้ารับในเรื่องของอ่ะโปรโมชั่นของแถม แล้วก็ในเรื่องของส่วนลดนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็ประกันภัยชั้นหนึ่งให้ครบครันเหมือนกันนะคะ แต่งสวยๆนะคะ ทั้งสองเกรดรุ่นเลย เดี๋ยวอ้อจะพาลูกค้าไปชมรอบๆคันนะคะค่ะ เดี๋ยวอ้อพาไปชมนะคะ รอบๆคันของตัว ATIV นะคะ ว่าคันนี้อ้อแต่งอะไรไปบ้างนะคะ นอกจากโปรโมชั่นที่ลูกค้าได้นะคะ ก็คือโปรดอกเบี้ยศูนย์นะคะ ผ่อน หกสิบ งวดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ฟิล์มนะคะ ฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะคะ ว่าลูกค้าจะเลือกรับความเข้มอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกรับความเข้มอยู่ที่ หกสิบ รอบคันนะคะ เป็นเซรามิกนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของกันสาดข้างนะคะ กันสาดข้างเราก็มีให้เป็นเอาง่ายเลยค่ะ ก็คือจะเป็นของแถมมาตรฐานนะคะเบ้ารองมือกันรอยนะคะ นี่เลยอันนี้จะเป็นรอบๆคันนะคะ ส่วนมากแล้ว ATIV นะคะ แต่งประมาณนี้ก็สวยนะคะ ก็ลงตัวแล้วนะคะ นี่เลย มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ตัวพรีเมียมค่ะเซ็นเซอร์ข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวอ้อพามาชมข้างในนะคะ ภายในของตัวพรีเมียมนะคะ จะเป็นเบาะหนังดำดังดำน้ำตาลนะคะนี่นะคะ ตัวพรีเมียมจะออปชั่นจะมาครบนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะคะ นี่เลยสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ นี่อ้อให้ดูแบบ ให้ดูรอบคันแล้วก็ภายในนะคะ เลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องผู้โดยสารนะคะ จะดูกว้างมากๆนะคะ ค่ะสำหรับตัวพรีเมียมนะคะ เขามีตัวครีบฉลามมาให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวอ้อพาไปดูอีกคันนึงนะคะ Yaris Cross นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว เอช อี วี Premium นะคะ ราคาที่ แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ เหมือนกันค่ะ ลูกค้าเลือกความเข้มอยู่ที่ หกสิบ รอบคันนะคะ มาพร้อมกับ กันสาดข้างเบ้ารองมือนะคะ เป็นมาตรฐานที่อ้อแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ นี่จะเป็นภายในตัวรถก็จะดูหรูหราขึ้นมาอีกนะคะ นี่เลยหน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะ มีกล้องบันทึกหน้ามาให้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ยิ่งกว้างเลยนะคะ กว้างมากๆ เดี๋ยวอ้อเปิดด้านท้ายให้ดู ชึบ นี่นะคะ ค่ะสำหรับตัวพรีเมียมนะคะ เราจะเปิดนะคะ เปิดแบบใช้มือนะคะ ใช้มือกดปึ๊บนะคะ ส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ก็มีให้นะคะทั้งสองเกรดรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ATIV นะคะ ก็ยังมีโปรดอกเบี้ยศูนย์ให้นะคะ สูงสุด หกสิบ งวดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Yaris Cross นะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าจะดาวน์เริ่มต้น ลูกค้าจะดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ หรือลูกค้าจะรับดอกเบี้ยพิเศษ หรือจะเลือกรับส่วนลดก็ได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้า โทรเข้ามาสอบถามนะคะ กับทางอ้อได้นะคะ สอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ สอบถามโปรได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ฝากไว้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ เจอกันอีกที อี พี หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ